สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาว และผู้อยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่อง ไทครัวพาเลาะครับ สำหรับวันนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไป พาไปเบิ่งนะครับ ไปดู วิถีชีวิตชุมชนของ ชาวอีสานของเรากัน เตรียมที่เฮ็ด ตั้งกองบุญนะครับเนาะ ทำตั้งกองบุญ อุทิศส่วนกุศล ไปให้ พ่อแม่พี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับเนาะ โบราณเพิ่นว่ากันเฮาบ่แจกข้าวคือภาคอีสานคือว่าบุญแจกข้าวนะครับ คันบ่แจกข้าวไปหานี่ ดวงวิญญาณสิ บ่ได้อยู่ได้กินเพิ่นว่า พวกลูกหลานทางอยู่ทางหลังก็ เป็นห่วงพ่อแม่อัน ปู่ย่าตายายที่ เสียไปแล้วนะครับ ก็เลย มีพิธีการ เฮ็ดบุญแจกข้าวไปหาเพิ่นเนาะครับเฮาก็ เป็นวัฒนธรรมสืบสานประเพณีเฮามา แต่ดั้งแต่เดิมปู่ย่าตายายพุ่นล่ะครับ ฮะบ่เว้าหลายยายห่างครับ พร้อมแล้วก็ ไปเบิ่งนำกันครับว่าสิเป็นเฮ็ดจังไดแหน่ ฮะไปนำกันครับ
ติดลิงติดไลน์ไหม
นี่แหละครับ สำหรับ อัน สืบสานประเพณีนะครับเนาะ
ให้แต่บ้านนาว่าเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดยาก
แถวภาคอีสานของเราการตั้งกองบุญ
เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ด
กองบุญอุทิศส่วนกุศลเนาะให้ แก่ผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วนะครับเนาะ อันนี้ นะครับ ตั้งร่วมกันสองกองนะครับสองกองบุญ บุญอุทิศส่วนกุศล สำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อันนี้
ถ้าผมกินแล้วครับแม่ ถ้าผมกินมันจะบ้านละ
ครับ อันนี้วิวัฒนาการไหมเขาก็เฮ็ดนี่ครับ เฮ็ดนี่แล้วเขาก็ ใส่เพิ่งมาติดแล้วครับไป ดูฝ่ายแผนก ติดน้ำติดผึ้งของเราครับ โอ้ยทำไม นี่แหละครับ ผึ้งของเราเรากับตากแดด ใส่เข็ม
ตาม
หมุดแทงครับอ้าวแทงเข้าไปกำลังแทง เขากลับมาติด
โอ้ยจับเนี่ยก็บ่ได้
อันนั้นแผนกแม่ครัว
นี่
แผนกแม่ครัวครับ
มันจะเน็บคักหลาย แล้วผมกินมันจะ ไปเน็บทางอื่นนี่แม่นี่เน็บนี่นะเขาเน็บข้างนั้นนี่ เออ
ฝ่าย ประติมากรรม
เอ๊ะเฮ็ดอีหยังอะไรเอ๊ะล่างถ้วยก็บ่เป็นจังซี่เด้
อันนี้ฝ่ายออกแบบครับ ฝ่ายออกแบบนะครับ
หันหน้า
วาดเขียน
หันหน้ามาดูที่ช่างออกแบบนะ
โอ้ยทำไมช่าง หัวขาวมากแล้ว หน้าอ่อนๆอยู่
เฒ่าเนาะช่างเฒ่าเนาะ
ใบหน้ายังอ่อนๆอยู่แต่หัวขาว <laughs>
แก่แล้วเฒ่าแล้ว
อันนี้เพิ่นเป็น สร้างเฮ็ดโบสถ์เฮ็ดสิมเด้อครับนี่เฮ็ด ศาลาการประเรียน เป็นหมดทุกอย่างครับ วาดรูปแล้วก็เฮาไปตัดนะครับ
ทำโบสถ์ทำศีลทำเมรุได้หมดใช่ไหม
ใช่ช่างโบสถ์ช่างศิลป์ช่างเมม ทำได้หมด
ได้หมด
อันนี้ผู้จัดการครับ อันนี้ผู้จัดการ โอ้ยแมว
แมวตัวใหญ่ไง
อันนี้ฝ่ายแม่ครัวครับ
แม่ครัว
กองทัพต้องเดินด้วยท้องคนว่า อันนี้ฝ่ายจัดการ ฝ่ายซอยครับซอยอันนี้ มีแต่คนน้อยๆ เราวาดรูปมาแล้วแล้วก็ อันนี้แผนกเจาะครับเนี่ยตัดแบบเด้อครับนี่ แกะสลัก แผนกแกะ เพื่อความสวยงาม เอามาให้ดูกองบุญมาเนี่ยกองบุญของเรา อันนี้ กองบุญของเรานะครับเนาะเพิ่นมากินมาทานน้ำมันก็เอา ใส่ไว้น้ำนี่แหละครับกองบุญ เพิ่นให้คำสายลุง มีสองกองนะครับผลกอง รวมแรงรวมใจครับ สามัคคี ซอยกันยามนี่แหละครับ ยามมีบุญมีศีลเฮาก็มาซอยมานี่กัน
อ่ะคุณแม่เท
นี่แหละครับ
เอาลงมาแบบมันสิรถยัง
ขี่มอเตอร์ไซค์หอบไปทางนี้ไปทางนั้น ผมจนมอเตอร์ไซค์ล้ม
โอ้ย
เปลี่ยนส่วนมันก็เอาทั้งนี้มาหลุด
บ่ไปก็บ่ได้ ถ้าเพิ่นจะมีธุระทางนั้นก็ไป แบ่งกัน ผู้ใหญ่บ้านกับเมียผู้ใหญ่บ้านแบ่งกันคนละฝั่ง
ออกเอาส่วนนี้มา ตัวนั้นมันก็ดึงขึ้นไปไหม
โอ้ เฮ็ดค่อยคักค่อยแน่เนาะสะดวก
โอ้ย
บ่แก้หัวเลยบัดนี้ กูละคุ้มแก้สิไปมัดอยู่ ไปดึงออก
คุณแม่ละอาเนาะ
เพิ่นก็มากินมาทานนำนะครับ
แก้แล้วดึง
ประเพณีอีสานบ้านเฮามานำก็ต้องมีข้าวสารใส่ถุงมานำเนาะครับเนาะ จตุปัจจัยด้วย เป็นประเพณีครับ ต้องมีข้าวสารธูปเทียนมาพร้อม
แปะสาวแปะ โอ้ย แปะขาว เออ ลง ลงไป
มัดก็มัดส้นหมดเลย
งูเข่าถึงมือหนาเป็นผู้ใหญ่
กองบุญนี่ของคุณพ่อบุญธง พรหมบินนะครับเนาะ อันนั้นของคุณแม่พิมพ์ แม่พิน พรหมบิน
อีกหน่อยเดียว มาแล้ว มาแล้ว งานเชือก
ตั้งกองบุญพร้อมกันสองกองเลยครับ คือเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลยครับ เฮ็ดเทื่อละอันนี้บ่ได้เด้อครับ นี่งบประมาณบานปลาย
หินก็เบาคุณบ่
นี่แหละครับ สืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้ บ่ให้มันสูญหาย รุ่นใหญ่ภายหลังมาก็สิได้รู้จักนะครับ ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ ประเพณีอันดีงาม ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ครับ ภาคอีสานก็ว่าบุญแจกข้าวนะครับ แจกข้าวไปหาผู้ล่วงลับไปแล้วครับเนาะ ประเพณีเพิ่นว่า คันเฮาบ่แจกข้าวหามันผู้ที่ตายไปก็สิบ่ได้มีอยู่มีกิน เบิ่งเด้อครับนี่ เพิ่นแจกไปหา มีฮอดเสียมฮอดนั่นนี่ แจกไปพร้อมฮอดคาด มีเตา มีกระติกน้ำ นี่แหละครับ เพิ่นเฮ็ดแล้วกะ เพิ่นมาทานมากินมาทานนำกะ เอาหมอนนะครับ มีหมอนเขต พร้อมจตุปัจจัยข้าวสาร แล้วก็ เฮ็ดของชำร่วยเพิ่นนะครับ นี่แหละครับ เพิ่นมาเฮาก็ ของชำร่วยเพิ่นนะครับ นี่จ้ะคนละถุงละถุง สืบสานประเพณี ของอีสานบ้านเฮาไว้ บ่ให้มันสูญหายนะครับ
เอ้า เพิ่นเฮ็ดสองกองว่ะ โอ้โหแล้วว่าสองกอง ว่าแม่นกองเดียว
จะคำ
คือบ่บอก
อย่าพูดดังเดี๋ยวจะออกอากาศให้ฟัง เอาคนสวยมาทานแล้วครับ ดูครับ คนสวย
เสียบไม่เก่านะ
ทั้งโสดทั้งสวยนะครับเนี่ย
ผมว่า
เก้ใหญ่เพิ่นเนาะเก้ปะเอิญเด้อนี่ อันนี้คือ อีกหนึ่งกองครับหนึ่งกองตั้งกองบุญ ประดับประดา
บ่มีแค่200แค่นี้ ว่าเฮ็ดจังได๋คะ อีฝนฝน ห้องมาแล้วขอเรียกแม่สิได้สองกอง เฮ็ดน้ำสองกอง
เอาแก้วมานี่วางนี่พูด
ฝนฝนที่แม่แลกเงินได้ลูก
นะครับ เพิ่นกระจัดพร้อมกันเลยนะครับสองกองตั้งเป็นสองกองสอง เฮ็ดเฮือนให้สำหรับผู้ที่ล่วงลับนี่แหละครับ ที่เฮาประดับประดาเมื่อเช้านี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็
จะมีจะไปก็ไป
เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ มื้อเช้าก็ ตักบาตร ทำบุญตักบาตรตอนเช้าแล้วก็คือเสร็จ สิ้น การทำบุญของเฮานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็
แม่นแม่นมาบางอย่างนี่
สวัสดีครับ